Salmon Podcast มันสดอร่อย Up to you and me คุณว่าไง อัพว่าตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up to you and me
คุณว่าไง
อัพว่าตาม เฮ้ย
เย้
วันนี้เป็นเทปเดบิวต์พี่นุช
สวัสดีค่ะทุกคน
แนะนำตัวซะหน่อย
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นุชนะคะ
พี่นุชก็เป็นหนึ่งใน
ผู้
ทุกอย่างของ JUSTUP เรียกได้ว่าเป็นแม่
<laughs>
เป็นพี่สาว
โอเค
เป็นพี่สาวของ JUSTUP ที่ดูแลทุกอย่างเลย
เป็นพี่สาว
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงศิลปินจนถึงพี่จัด ดูแลทุกอย่างจริงๆนะฮะ นี่คือพี่นุชนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เดบิวต์พี่นุช
ตื่นเต้นอะ
เฮ้ยผมก็ตื่นเต้น
ตอนเด็กๆเคยคิดอยากเป็นดีเจด้วยหรือเปล่า
นี่ไง
อยากเป็นดีเจ
ซ้อม ซ้อมจัดรายการ
แต่มันไม่มีเครื่องให้ติดๆอ่ะ
อ๋อ เราต้องกดแบบมีมีเสียงเอฟเฟกต์นะ
เออ
เออ
แบบเต็งเต็ง
อุ้ย เต็งเต็งนี่รู้เลยว่าชอบอะไรบ้าง
<laughs> โอเค โอเค
ครับผม ก็วันนี้สอง topic เช่นเคยครับผม มีสีน้ำเงินกับสีแดง พี่นุชอยากเลือกสีไหน
อือฮึ เป็นคนชอบสีน้ำเงินครับ
แปลว่าเราจะเลือกสีน้ำเงิน
ใช่
โอเค หลังจากสองเทปที่ผ่านมาโดนแกงใส่ชุดสีน้ำเงินมาแต่เลือกสีแดง หรือว่า <laughs> หรือว่าผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินครับ แต่เลือกสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เราจะเลือกสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับผม อาทิตย์นี้นะฮะ
เฮ้ยตื่นเต้นอะ
เราจะให้ผู้อื่นโดยไม่คาดหวังจริงหรือ
อืม
แบบให้โดยไม่คาดหวังได้จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
เออผมก็คิดว่าไม่ค่อยจริง
ไม่จริง ไม่เคยคิดว่าจริง
ถ้าบางคนอ่ะมันอาจจะมีความ unconditional เช่น พ่อแม่ผม คนที่ต้องรักมากๆป่ะ
อืม ไม่รู้อะสำหรับเราอะรู้สึกว่าไม่มีเลยที่ไม่คาดหวัง
อืม
เรารู้สึกว่าคาดหวังหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักมากเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ย สมมุติเราให้ของไป เราจะคาดหวังให้เขาได้ใช้สิ่งนั้นโดยด้วยแบบผลประโยชน์ที่ดีที่สุดหรือให้เขามีความสุขที่สุดที่ได้รับมันไป
อืม
อันนี้คือคาดความคาดหวังของเรา
อืม อันนี้คือคำว่าคาดหวังของพี่นุชนะ
ใช่
สำหรับ topic นี้นะผมรู้สึกว่าคำว่าคาดหวังอ่ะหมายถึงว่าเราหวังอะไร
อืมอืม
in return หรือเปล่า
อ
เราหวังอะไรกลับืมาจากคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
เออแต่ว่าเข้าใจนะ
อืม
เข้าใจนะเข้าใจของพี่นุชเลยว่าให้ไปอ่ะมันก็ต้องมีความคาดหวังบ้างแหละว่าว่าเขาจะเอาไปใช้นะเขาต้องเอาแบบอยากให้เขาได้เอาไปใช้อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เขาเอาไปใช้ได้หรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออแต่สำหรับผมอ่ะผมอ่ะตีความว่าเราจะให้คนอื่นโดยไม่คาดหวังกลับมาเลยเหรอถูกปะ
ถ้ากลับมาเลยมันคือเราเราคาดหวังสิ่งตอบแทนหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่สิ่งของอาจจะเป็นความรู้สึกอาจจะเป็นแบบอะไรก็ได้โห
ใช่
abstract มากเลยว่ะ topic
เออคือคือถ้าเราตีความหมายในในหัวข้อเนี่ยสำหรับเราคือ
อืม
คาดหวังแบบ only คาดหวังอะไม่ได้มีแบบ return some something กลับมาเพราะว่า
อา
เพราะว่าถ้ามัน return มันคือเราให้ไปแล้วเราไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนก็คือเหมือนแบบความเสียสละความมีน้ำใจอะไรอย่างงี้นึกออกใช่ไหม
เออมันก็จะเป็นมันก็จะกึ่ง ๆ ไปทางความเสียสละแล้วล่ะ
เออ
ใช่ไหม อะ สมมุติ อา ๆ ถ้าตีเป็นเรื่องราว อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติผมให้ปากกาพี่นุช หนึ่ง แท่ง เงี้ย
อืม
ผมก็ต้องคาดหวังให้พี่นุชใช้มันเปล่า?
ใช่ถ้าถ้าสำหรับเราอะใช่
เออ บางทีอะเราอยู่ใน โลกที่ค่อนข้างโหด ร้ายอะ
อืมอืม
โลกที่ค่อนข้างโหดร้าย บางที บางทีเวลาเราได้รับอะไรมา หรือว่าบางคนให้อะไรเรามา อย่างเงี้ย เหมือนเขาก็คาดหวัง return จากเราเหมือนกัน พูดง่าย ๆ คือสมมุติว่าลงทุน เราลงทุนในตลาดหุ้น เราก็คาดหวัง return จากตลาดหุ้น
อ่า
เราก็คงไม่เอาเงินไปโยนทิ้งไว้ในตลาดหุ้นแล้วให้มันหายไปเลย ถูกเปล่า
อ่าใช่ก็คาดหวังให้มันเติบโตขึ้น
หรือโยน ใช่ โยนทิ้งไว้ตลาดหุ้น แล้วก็ อะ อันนี้เอาไปทำทุนนะ สปอนเซอร์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดตัวผมเองอะ สำหรับบางอย่างอะ ผมยังรู้สึกเลยว่า ถ้าให้ไปอะ แล้วเราไม่ได้รับกลับคืนเลยอะ โอเค มันก็จะมีความ unconditional แบบ โอเค คนที่รักมาก ๆ นะ สำหรับผมแบบว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบว่าคนใกล้ตัวมาก
อืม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 
ๆ อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างที่เราให้ได้เราก็อยากจะให้ เราให้แบบให้ได้เต็มที่
อืม
เฮ้ย ผมมีคำหนึ่งเว้ย ผมเคย ผมเคยคิดว่า สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เตือนใจทุกครั้งที่เราแบบได้ให้อะไรใครสักคนอะ ผม
คำนั้นคือ
ผมอะอยากจะให้แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ทุกอย่างให้มากที่สุดเลยอะ
อืม
ให้แบบว่าให้เต็มที่ให้เต็มร้อย อย่าไปคิดว่าแบบเราจะได้อะไรกลับมา หรือว่าโอเคได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าจะให้ถึงที่สุดเลย จนกว่าวันหนึ่งที่เราให้ไม่ไหวอะ วันที่เราล้มอะ
อืม
เราจะได้รู้เลยว่าใครอยู่ข้างเราบ้าง
อืม
เนี่ยเออ ผมเคย ผมเคยคิดอย่างงี้ ถ้ายังให้ไหวทำได้ เราจะทำให้เขาแบบทุกอย่าง ทำให้เขาเต็มที่ทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่อยากจะคาดหวัง แต่ถามว่าในใจลึกๆมันคาดหวัง มันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะเออ
อืม
แต่ว่า
อืม
ไม่อยากจะคาดหวัง เพราะว่าถ้าถึงวันหนึ่งที่เราไม่มีอะไรแล้ว เราให้เขาไม่ได้แล้ว วันนั้นน่ะ เขาจะยังอยู่ข้างเราหรือเปล่า แต่ถึงวันนั้นน่ะ เขาจะช่วยหรือเขาไม่ช่วยอะ สุดท้ายมันก็จะทำให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้คิดยังไงกับเราอะ เก็ตเปล่าเออ
อืม
abstract จังเลยอะ
<chuckles> เราเคยมีความรู้สึกแบบพี่อัพตอนมีความรัก
อืม
มันจะเป็นความหมายแบบนั้นแบบที่พี่อัพพูดถึงหมายถึงว่าเราอยากให้ทุกอย่างที่เราให้ได้อันนี้คือหมายถึงเรื่องความรักนะให้ไปแบบแต่เราคาดหวังในใจอยู่แล้วเว้ย
อืม ลึกๆอะมันคาดหวังเปล่า ใช่ไหม?
เราเราเราเคยคิดตอนเด็กๆสมัยนั้นเลยที่เป็นอยู่นะตอนนั้นนะว่าแบบเราให้โดยที่เราไม่คาดหวังอะไรเลยไม่ต้องมาแบบรักเราชอบเราตอบกลับก็ได้จริงๆแล้วพอมาแบบนั่งย้อนดูตัวเองอะคิดย้อนถึงตัวเองแล้วแบบกูคาดหวังนี่หว่า
อืม อืม
ทำไปก็คาดหวังทั้งนั้นเลยแบบว่าอย่างน้อยก็คาดหวังว่าแบบเราคิดว่าเราคงจะทำได้เต็มที่กว่านั้นเราถ้าเราทำจนถึงที่สุดแล้วอะสักวันเขาจะต้องเห็นเราณตอนนั้นนะแบบอืมมันคาดหวังนี่หว่าจนสุดท้ายแล้วแบบไม่มีอะไรที่ไม่ได้คาดหวังเลยในการที่เราให้ไปตอนนั้นอะตอนตอนตอนเด็กๆนะอันนี้คือหมายถึงเรื่องความรักนะในเรื่องของพ่อแม่นี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ก็คือเมียก็ให้ไม่ได้
อืม เออ อา <chuckles> เออ ๆใช่ๆ
ไม่ได้เออ
ๆ เออเหมือนกัน ๆ ผมก็ ถ้า ถ้าเป็นพ่อแม่มัน มัน un unconditional ทันทีว่าแบบว่า ถ้าเราให้ได้ก็ให้ อยากให้ก็ให้
อืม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 เข้าใจ
อย่างไปอังกฤษ อย่างเงี้ย โอเค ทำ โอเค มันใช้จ่ายเยอะจริงแหละ แต่ว่า
อืม
ความอยากจะให้มัน
มากกว่า
เออ มันมากกว่านั้นไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรกลับมาตอบแทน ยกเว้นยกเว้นความทรงจำดี
อืม
ๆ ที่เกิดขึ้น
อืม
คือตัวผมเองอะ ผมคิดว่า ความคาดหวังอะ มันมีอยู่ลึก ๆ เว้ย อยู่ที่ว่าเราเห็นมันหรือเปล่าในทุก
อืม
ๆ ครั้งอะ
อืมอืมอืมใช่คิดเหมือนกัน
ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ ณ โมเมนต์เนี้ย มันอาจจะยังมองไม่เห็นเว้ย มันอาจจะรู้สึกเหมือนให้แบบ
อืม
โอ้โฮ โคตร sacrifice เลยว่ะ แต่พอมันผ่านไปนานแล้วอะ เรามองย้อนกลับมา เราจะรู้สึกว่า อ๋อ ตอนนั้นเราก็คาดหวังสิ่งนี้อยู่นี่นา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยากจัง <laughs> ยากจังหัวข้อนี้
อืม เออ ยากมากเลยอะ ก็สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผม หรือดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับว่า
<laughs>
คิดว่าเราสามารถให้ใครสักคนหนึ่ง หรือให้อะไรใครแบบที่ไม่คาดหวังผลตอบแทนเลยหรือเปล่า
โอ้ยไม่มันผิดหัวข้อสิมันไม่ได้หมายถึงผลตอบแทนสิ
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค
มันหมายถึงว่าเราให้
โอเค โอเค เราอ่าน เราจะอ่านใหม่ คิดว่าเราจะให้ผู้อื่นโดยไม่คาดหวังจริงหรือ
เออที่คิดว่าไม่จริงเพราะว่านี่คิดว่าทุกคนอะคาดหวังในสิ่งที่ตัวเองให้
อืม ผมก็ ผมก็คิดอย่างนั้น
อืม
ทุกครั้งที่มีคนให้อะไรเรามาหรือทำดีกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งกลายเป็นแบบจิตใต้สำนึกเข้าไปเรื่อยๆอะว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
อ๋ออันนี้เคยคิดเหมือนกันเหรอหมายถึงว่าเคยคิดว่าเวลามีคนให้อะไรเราแล้วเราเราคิดว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
อืมเขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันมีความดาร์กมาก เพราะว่ามัน มันไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง หมายถึงว่า คุณให้สิ่งนี้เรามา
อืม
เราควรจะทำอะไรกลับคืนไหม เราควรจะอะไร
อืม
ให้อะไรคืนไหม เราควรจะทำอะไรคืนไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ส่วนหนึ่งนะ เป็นคนไม่ชอบติด ติดค้างอะไรใคร
อืม
เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น favor หรือว่าจะเป็นเงิน หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นสิ่งของ หรืออะไรใดๆต่างๆ
อืม
ผมไม่ชอบติดค้างอะไร ถ้า ถ้ากลายเป็นคนให้ได้ยังเป็น ยัง ยังจะดีสักกว่า มีช่วงช่วงจังหวะหนึ่งในชีวิตอะ
อืม
ที่รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนให้อะ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็น favor เรา พอกลับมานั่งคิดดูอะ สิ่งนี้มันไม่ดีเลยอะ เพราะมันทำให้เราไม่ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าคบกันอย่างจริงใจขนาดนั้น
อื ม
หมายถึงว่าวันนี้ไปเลยสิบคนเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง กูเลี้ยงเองเลยเอาเลยทุกคนเต็มที่
อืม
ทุกคนก็ขอบคุณเราไม่มีอะไรก็บอกว่าเฮ้ยคราวหน้าเดี๋ยวกูเลี้ยงคราวหน้าเดี๋ยวกูเลี้ยงเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวกูเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าไปที่ไหนก็แบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
อืม
ชิลสบายมากเอองั้นเดี๋ยวคราวหน้ากูกูจัดการให้มึงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งอะสิ่งเหล่านั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นเว้ย เราจะรู้สึกว่าเขาอะติดหนี้อะไรบางอย่างเราอยู่เว้ย ซึ่งสิ่งเนี้ยมันไม่ดีทั้งตัวเราเองมัน unhealthy ทั้งตัวเอง unhealthy ทั้งตัวเขาเว้ยเพราะมันจะรู้สึกว่ามันติดหนี้กันไปกันมา
อื ม อืม อืม
ทำไมไม่คุยกันตรงๆจริงใจจะห้าสิบห้าสิบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ทำได้เนาะ
อืม
ซึ่งพอพอเราเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆมันก็เริ่ม มันก็เริ่มเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นว่าอยากจะเจอคนที่เขาแบบจริงใจแล้วก็แบบจริงใจกับเรา
อืม อืม ๆ
ถ้าเรายัง value สิ่งนี้อยู่ value สิ่งที่แบบว่าเป็นการติดน้ำใจการเป็น favor ต่อกันและกันอย่างเงี้ย เราจะได้เจอเหรอคนที่จริงใจกับเราอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็เลยมานั่งคิดดูก็เลยก็เลยเปลี่ยน mindset ตัวเองไปเลยว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ให้ให้เท่าที่ให้ได้ให้จนถึงที่สุดว่า
อืม
ให้ยังไงก็ได้จนถึง วันหนึ่งที่เราล้มเขาจะอยู่ข้างเราหรือเปล่าวันนั้นแหละเราจะได้รู้เองว่าเขา เป็นคนที่เราเรียกว่าเพื่อนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมีแบบ ให้อย่างอื่นเปล่า?
ให้ใจ
ที่ ที่ อ๋อ
ให้ใจเนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก <laughs> หนึ่งคือผมเป็นคนที่ ค่อนข้างให้ใจคนแบบว่าให้ใจอ่ะแบบว่าถ้าคนนี้แบบว่า
อืม
nice กับเราตลอดแบบว่าดีกับเราตลอดแล้วเราจะเป็นคนให้ใจทันทีเลยว่า คือตัวผมเองจะมีกำแพงในระดับหนึ่ง อยู่แล้วเวลาเจอใครก็ตามแต่แต่ถ้า คนคนนั้น prove ได้ว่าเขาแบบให้ใจเราอะ why not ให้ใจเขาอะเก็ตปะ
อือ ๆ
แล้วพอเราให้ใจเขามากๆอะมันยิ่งมันมี expectation ด้วย
อืม
มันมีความคาดหวัง เราก็ อยากจะเห็น action บางอย่างเราอยากจะเห็น ไม่ต้องเยอะก็ได้เล็กๆน้อยๆสินน้ำใจแบบเออสินน้ำใจแต่ฟังดูเป็นเงินไปหน่อยแต่ว่า <laughs> แบบน้ำใจบางอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบโทรมาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือๆ
หรือว่าพิมพ์มาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะดีนะหมายถึงว่ามันก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคเราก็จะไป สร้าง expectation สูงไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นคนยังไงหมายถึงว่า
อืม
เนื้อแท้แล้วเขาเป็นคนยังไงเนื้อแท้แล้วเขาเขาให้ใจกับเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ให้แล้วยังไงก็คาดหวังคือการให้ใจ
อืม เราเคยเป็นผู้ให้ แล้วก็คาดหวัง แต่ว่ามันไม่ได้ให้ใจ ไม่ได้ให้เงิน ไม่ได้ให้ของ เราให้เลือด
ให้เลือด
<laughs> เออ เราชอบบริจาคเลือด งง <chuckles>
เออมันจะคาดหวังยังไงวะ
ไม่ เราคาดหวังว่าเลือดเราอะจะเป็นเลือดที่ดี แล้วจะมีคนได้ใช้จริง
เฮ้ยตบมือ
ๆ แย่ เอ้ยอันนี้อันนี้คือเราอะมีความเพิ่งมีความรู้เมื่อไม่กี่ปีมานี้ว่าการที่เราบริจาคเลือดถึงจำนวนครั้งที่เขากำหนดอะเราจะได้สิทธิพิเศษที่โรงพยาบาลเป็นเป็นเหมือนแบบว่าถ้ายี่สิบสี่ครั้งจะได้ห้องนี้จะได้รักส่วนลดค่ารักษาหรือ something อะไรเงี้ยเขาจะมีบอกไว้อยู่
อ๋อ ซึ่ง record ก็ถูกเก็บอยู่ในสภากาชาดเปล่า
เออ น่าจะนะแต่คือแต่คือทุกคนอาจจะมีการ์ดของตัวเองเว้ยการ์ดบริจาคเลือดแล้วมันจะมีจำนวนครั้งอยู่
ใช่ไหมแล้วก็ อืมๆๆ ผมเคยบริจาคเลือดครั้งหนึ่งตอนม.ปลายเขามาที่โรงเรียนก็เลยไปบริจาค
เพราะว่าไม่อยากเรียนในคาบวิชานั้น
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค <laughs> เพราะว่า
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะบ่ายสองบ่ายสองสิบห้าแล้วค่ะเลิกเรียนแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ เออเพราะตอนนั้นของเราที่เขามาคืออยู่ในคาบเรียนและอันนั้นคือครั้งแรกที่บริจาคเพราะว่าไม่อยากเรียนวิชานี้เลยขอไปบริจาคเลือด
อา
แล้วก็ได้ไปบริจาคเลือดมาตลอดเลยเพราะชอบ
อา อาดีอะ
อืม
ผมบริจาคเลือดครั้งแรกแล้วก็ออกมาเล่นบาสกับเพื่อนแล้วเพื่อนผมก็เป็นลมเลยอะเออ
เลือดหายเลือดหายไปเยอะ
อุ๊ย พูดถึงการให้โดยไม่คาดหวังอะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นการให้โดยไม่คาดหวังพอพอพูดถึงบริจาคเลือดแล้วผมคิดถึงสิ่งนี้เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดมาตลอดเลยอะแต่ยังไม่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำคือบริจาคอวัยวะ
อืม เออนี่ก็คิดเหมือนกันว่าจะทำ
หมายถึงว่า at the end of the day อะผมรู้สึกว่าเราตายไปอะเฮ้ยมันไม่ต้องคาดหวังแล้วเปล่าวะตายไปมันจะมีมันจะมีจิตใจคาดหวังก็ไม่รู้ว่าคาดหวังให้
โอ้ยหนาว แต่เราคาดหวังก่อนไงใช่ไหมเราคาดหวังก่อน
ร่างกายเราได้ไป อ่าเออใช่คาดหวังก่อนที่จะตาย
เออเราคาดหวังก่อน
เออเป็นสิ่งที่คิดมาตลอดเลยว่าบริการบริจาคอวัยวะถ้ายังดีอยู่นะหมายถึงว่า <chuckles> หมายถึงว่าตอนนี้เราเสียชีวิตแล้วอ่ะมันยังมันยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังแบบเป็น
อืม
case study ให้กับเหล่านักศึกษาได้อะไรอย่างเงี้ย
บริจาคอวัยวะที่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่
บริจาคร่างกายเลยอะ
อ๋อพอหรอ
เออคิดว่าเคยเห็นรุ่นพี่เคยเห็นใครไปอย่างเงี้ย
บริ อืม
แล้วผมอะเคยมานั่งคิดว่าการบริจาคร่างกายไปเลยอะสมมุติเราเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีไม่ได้เอาอะไรไปอยู่ดี
อืม
เราเอาอะไรไปไม่ได้เลยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โอเคมันก็จะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องของการแบบ
อ่าใช่
การเผาการแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ถูกเปล่า
เออ จะเป็นเรื่องของครอบครัวแหละ
ใช่เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วล่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่คิดมาหลายปีมากแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ได้แบบลองศึกษาดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราบริจาคร่างกายไปแล้วอะสิ่งสุดท้ายที่คาดหวังอะก่อนที่เราจะตายอะก็คือคาดหวังว่าร่างกายเราจะถูกนำไปใช้
อืม
เพื่อการศึกษาร่างกายเราจะถูกนำไปใช้ในทางที่ช่วยให้
อืม
generation ต่อๆไปหรือว่าช่วยให้เด็กรุ่นใหม่แบบว่าได้มีอุปกรณ์ในการศึกษา
อืมอืมอืม
ที่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คาดหวังไหมมันก็คาดหวังก่อนใช่ไหมมันก็คาดหวังก่อนอยู่ดี
มันก็คือความคาดหวังก่อน แหละเออใช่
อืม
นี่ก็เลยแบบเห็นหัวข้อนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีหรอกมั้งที่ที่เราจะไม่คาดหวังในสิ่งที่เราให้แม้จะแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเล็กๆน้อยๆอย่างงี้คาดหวังไหมแบบว่าให้เธอยืมยางลบ
คาดหวังให้เธอคืนไง
อ๋อ <laughs> คาดหวังให้เธอคืน
คืนเราด้วย ยืมไปเราต้องคืนเราด้วย
คาดหวังให้เธอคืน
เออใช่ไหม <laughs>
อืมก็ใช่ไงก็ใช่ก็คาดหวังให้เธอคืนสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม
มันจะให้โดยที่ไม่คาดหวัง
ผมว่าผมฟันได้ในระดับหนึ่งเลยอะ topic เนี้ยว่ายังไงก็คาดหวัง
อืม ไม่คิดเหมือนกันว่าฟันได้เลย
แทบจะทุกอย่างมันมีความคาดหวังอยู่ที่ว่าความคาดหวังนั้นอะมันเป็นบวกหรือเป็นลบ เช่นคาดหวังในทางบวกก็แบบว่าคาดหวังว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อฉันให้สิ่งนี้ไป
อืม
คุณจะได้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดเมื่อฉันให้สิ่งนี้ไป คุณจะได้ คุณจะได้ความรู้สึกดีๆจากการที่ได้รับสิ่งนี้ไป ถ้าคาดหวังเป็นลบ อยากได้ something คืนจากคุณ
อ๋อ
ให้สิ่งนี้ไป แต่ฉันน่ะความจริงแล้วอะฉันอยากได้สิ่งนั้นของคุณ
มันอาจจะไม่เป็นทางลบขนาดนั้นเปล่า ถ้าเราอยากได้คืน บางอย่างที่แบบจะให้เขาทำคืน หรือมันเป็นทางลบหมดเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เหรอ ไม่แน่อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
แบบว่า เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าให้เราแบบว่าด้วยความหวังว่าอยากได้คืนตั้งแต่แรกอะ
ไม่แน่ใจ อืม
ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างออกไปแนวแบบ แนวลบนิดนึงละ
หมายถึงเราซื้อของให้เขา คาดหวังให้เขาซื้อของกลับมาให้เราด้วย อย่างงี้ถูกเปล่า?
เออ เออ เพราะว่าเราซื้อของด้วยความคาดหวังอะ
อืม
เราเสียทรัพย์ทรัพย์สินของเราอะเพื่อเป็นให้เขาอะแล้วเราอยากได้สิ่งนั้นคืนอะ
อืม
มันก็มีความแบบว่า
ก็เป็นความคาดหวัง แต่ไม่ แต่มันอาจจะเป็นบอกว่า เป็นทางลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เปล่าเอออาจจะนิดหนึ่งเออเทา
ก็อาจจะไม่ได้ลบร้อยอาจจะไม่ลบร้อยเทาๆเป็นเทาๆแต่ถ้าให้ไปโดยคาดหวังว่าคุณจะได้ใช้สิ่งนั้นได้ดีที่สุด
ๆ
คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด คุณจะได้รับความรู้สึกความทรงจำที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยเพราะนี่ก็เป็นก็เป็นบวกนะ ไปในเวแบบ
อืม ๆ
ใกล้ๆกับการเสียสละมากขึ้น
อา ใช่ ก็อาจจะใช่ แต่แค่มีความคาดหวังเกิดขึ้นมา
อืม
เปล่าวะ เพราะว่าความเสียสละมันไม่เกี่ยวกับคาดหวังหรือไม่คาดหวังเปล่า?
ความเสียสละแบบ extreme ในหัวที่คิดได้คือ ถ้าพี่นุชโดนยิง แล้วผมกระโดดไปกันแบบซีนหนังอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้คืออันนี้คือเสียสละ
โรแมนติกอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าเสียสละแบบ extreme เลยอ่ะคือคือแบบเนี้ยคือแบบว่า
อือ ๆ อือ ๆ
พี่นุชกำลังข้ามถนนอยู่แล้วผมวิ่งไปผลักพี่นุชออกแล้วเป็นรถชนผมแทนอะไรอย่างเงี้ย
ซีนในหนังสุด
ซีนในหนังสุดๆซีนในหนังสุดๆอืม
ซีนในหนังสุดๆ แล้วต้องแบบยืนอ้าอย่างงี้ด้วยนะ มีเวลาตั้งนานไม่ยอมวิ่งไป อ้ารถมาชนแล้ว
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นแสงวาบ
เออ <chuckles>
เออผมรู้สึกว่า อันเนี้ยสำหรับผมคือการ extreme extreme ของเสียสละ
อืม
อืม
อา เข้าใจ แบบว่าตายแทนกันได้เลยนะ งี้
อืม คาดหวังให้เขารอดไง
อืม ๆ ๆเออก็คาดหวังอยู่ดี
เอาก็คาดหวังอยู่ดี <laughs> ตายแล้ว
เออ
ตายแล้ว
มัน มันหาเนี่ย ตอนเนี้ยกำลังหาคำอื่นที่ให้โดยไม่คาดหวังอะ ยังไม่ได้เลยตั้งแต่ที่เราพูดกันมา
อืมใช่ตั้งแต่คุยกันมา
ใช่ไหม
เออตั้งแต่ตั้งแต่พูดมาก็ยังรู้สึกว่าทุกอย่างที่พูดไปก็ยังมีความคาดหวังอยู่เลยนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละคนให้คำจำกัดความคำว่าคาดหวังยังไงมากกว่า
ให้ อืม
ถ้าการจำกัดความคำว่าคาดหวังอ่ะเป็นแบบใดแบบหนึ่งเราก็สามารถตอบได้ว่าเราให้ผู้อื่นโดยไม่คาดหวังหรือให้ผู้อื่นโดยคาดหวังได้หรือเปล่า
อืม
อืม โหเรียกได้ว่าเป็น topic ที่ abstract มาก
หาข้อมูลไม่ได้เลย <chuckles>
abstract สุดๆไปเลย
ไม่รู้จะมีอะไรมา support กับสิ่งนี้ดี เพราะว่าน่าจะไม่เหมือนกันมั้งแต่ละคนความคาดหวัง
เออใช่เออ ผมคิดว่าผมคิดว่าทุกคนอ่ะ มีความหมายของคำว่าคาดหวังไม่เหมือนกันเว้ย
อืม
การให้อะ สุดท้ายมันก็ดีอยู่แล้วล่ะการให้อ่ะ แต่ว่าคำว่าคาดหวังขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วกัน
อืม เราอาจจะให้น้องอัพเพื่อที่อยากจะคาดหวังว่าจะชอบสิ่งนี้
อืม
หรือแบบบางคนให้มาอยากจะแบบอยากให้ใส่
อืม
บางคนให้มาอาจจะแบบ อยากให้แบบจำชื่อเราได้ว่าเราเป็นคนให้ อะไรอย่างงี้มันอาจจะหลายหลายแบบแต่ว่ามันคือจุดร่วมใกล้ๆกัน
เออ เออแต่สุดท้ายมันก็คือการให้
ใช่มันก็แค่ให้
สุดท้ายมันคือการให้ก็
<coughs>
ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วล่ะว่าว่าจะตีความคำว่าคาดหวังยังไงเนาะแต่ว่าการเป็นผู้ให้สบายใจเสมอ
ใช่
การเป็นผู้ให้ดีใจเสมอก็อยากให้ทุกคนได้ให้ผู้อื่นแบบที่ไม่ต้องคาดหวังได้เนาะหมายถึงว่าก็จะแบบว่าเหมือนบรรลุเหมือนกันนะเหมือนบรรลุแบบว่าเป็นพระพุทธเจ้ากันนะ
อืม โอ้มันนี่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะให้แบบไม่คาดหวังยังไงได้บ้าง
อืมก็ต้องลองกลับไปคิดดู
ยาก อืมต้องลองกลับไปคิดดูอาจจะเดี๋ยวลองทำดูไหมว่าแบบให้แบบไม่คาดหวัง
ได้ถ้าคิดออกแล้วจะมาบอก
กลับไปลองกับพ่อกับแม่ก่อน
ถ้าคิดออกจะมาบอกหรือถ้าพี่ตั้มพี่เนยคิดออกข้างหน้าก็มาบอกได้นะครับ
<laughs>
อืมประมาณนี้ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะให้ผู้อื่นโดยไม่คาดหวังจริงหรือไม่ครับ
ไม่ครับ <laughs>
คิดว่าไม่คิดว่าไม่
ใช่
คิดว่าไม่ครับก็ถ้าใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมหรือว่าจะพิมพ์กันมาในแฮชแท็กก็ได้นะครับผมก็รอติดตามอยู่
ได้ เดี๋ยวไปหาอ่านดีกว่า อยากรู้เออ
เออไปหาอ่านอยากอยากเพราะว่าเราคุยกันสองคนเราก็จะได้มุมมองของเราแค่สองคนเนาะ
อยากรู้ว่าคิดยังไงบ้าง ใช่ ใช่ใช่
ก็อยากอยากเห็นมุมมองของคนอื่นๆด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับ
แล้วยังไงก็พบกับรายการ Up to You and Me ได้ใหม่ในอีกสองอาทิตย์ครับแล้วเดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้ากับซองแดงและซองน้ำเงินซึ่งแขกรับเชิญแกงทุกทุก อี พี <laughs> นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่อีกสองอาทิตย์ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ